ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหาโกเลมไฟตัวที่สองนะครับ ดูดูจาก คลิปดูจากแผนที่ตามภาพได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็วิ่ง นะครับวิ่งตรงมาเลยครับเดี๋ยวมันจะเจอจุดสิ้นสุดของหนทางนะครับ ให้ดูจากแมปถ้าดูจากแมปมันจะมองไม่เห็นนะ นะฮะแต่ถ้าเราวิ่งมาอย่างเงี้ยเราจะมองเห็นเห็นไหมฮะพอมาถึงตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเป็นแยกเนี้ยนี่คือจุดสิ้นสุดแล้วมองในแผนที่ไม่เห็นแต่ว่าถ้าเวลาเราวิ่งอ่ะเราจะมองเห็นนะให้เราวิ่งตรงไปเลยนะครับตรงตามแผนที่ไปเลยเนี่ยครับ เนี่ยครับ นะครับแต่ตรงไปนะครับเห็นไหม สำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ ที่ยังงงๆว่าหาหาจากไหนนะครับวิ่งไปเลยครับเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าแผนที่ที่มองไม่เห็น วิ่งตรงไปแล้วมันจะเจออ่าจุดสิ้นสุดก็จะเป็นโกเลมไฟนะครับจะเป็น อ่าแสงไฟนะครับแสงไฟ เนี่ยครับ อ่าพอผ่านไฟนี้ก็จะเจอละ ตรงหิมะนะครับตรงหิมะเนี่ยครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับโกเลมไฟตัวที่สอง นะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับที่หาไม่เจอนะครับก็สามารถทำตามคลิปได้เลยขอบคุณครับ